สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับครู
ครีมค่ะ
และครูมิวนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่อง
อาหารดีมีประโยชน์
อาหารดีมีประโยชน์เดี๋ยวเราจะไปพบกับอาหารร้านที่หนึ่งกันเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นร้านอาหารของหมู่ที่หนึ่งนะคะ ประเภทโปรตีน ซึ่งจะประกอบไปด้วยเนื้อนมไข่ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอให้กับร่างกายของเรานะคะ
ในส่วนของหมู่ที่สองนะคะ ก็เป็นคาร์โบไฮเดรตค่ะ คาร์โบไฮเดรตได้แก่ข้าวแป้งเผือกมันนะคะ ซึ่งให้พลังงานและความร้อนแก่ร่างกายค่ะ ในส่วนของขนมปังนะคะ ก็เป็นแป้งด้วยค่ะ ซึ่งแป้งก็เป็นส่วนประกอบของคาร์โบไฮเดรตด้วยค่ะ
ข้างหลังนี้นะคะก็จะเป็นอาหารประเภทหมู่ที่สามนะคะ ก็คือเกลือแร่หรือว่าแร่ธาตุนะคะ จะประกอบไปด้วยผักทุกชนิดเลยนะคะ
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม ใช่แล้วค่ะ หมู่ที่สี่นะคะ วิตามินมีส่วนช่วยในระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายด้วยค่ะ
นี่นะคะก็คือหมู่สุดท้ายหมู่ที่ห้าหมู่ไขมัน ซึ่งประกอบไปด้วยไขมันพืช ไขมันสัตว์ และก็น้ำมันทุกชนิดนะคะ ซึ่งน้ำมันจะช่วยดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันนั่นเองนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากนักเรียนทุกคนนะคะ ให้ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่กันเลยนะคะ
แต่ก็หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง และอาหารรสจัด แล้วก็ที่สำคัญออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ